Hello สบายดีท่านผู้ชม ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao Texas เด้อ มื้อนี้บ่าวลาวกับกาเกียมครอบครัวท่านผู้ชม สิพาลูกสาวไปหาใบประกาศ จบโรงเรียน high school ท่านผู้ชม คนละ Global Net Light ของ baseball stadium เนาะ เฮาก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยท่านผู้ชม ลูกคนลาวกันหนึ่งอยู่ในหัน บ่แม่นหนึ่งหลายโพด อู้สมัยโปสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่ามันใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดใด ห้องเรียนบ่อน เขาสิจบนี่1,082คน เป็นคลาสที่ใหญ่ที่สุดในท่านผู้ชม เป็นคลาสใหญ่สุด นั่นเด้ พวกไรใส่สุดสีฟ้านั่นแหละเขาสิจบท่านผู้ชม ใส่สุดสีฟ้านั่นแหละสิจบ Why didn't go so fast? I'm getting tired. ฮะ Cannot bring the sign. Oh, what cannot we bring? Oh, the sign cannot เอาไปได้ เอาไปบ่ได้ กระเป๋าก็เอาไปบ่ได้ เอาในป้ายนะ
ตายจ้ะ ดอกไม้ได้สิ
ดอกไม้ได้ติบ่ฮู้แล้ว บ่ได้กลับมา
เออกลับไปไป
ไปใส่ได้ลูกอย่า
ไป
พวกสิจบ high school รวมการศึกษาธรรมสม
ก็หอมดอก
พันหอมดอกสี1,000กับ82คน
เดี๋ยวมาให้มาเดี๋ยวเรื่อง แล้วเขา อดีตบักอะไร
เขาเข้าตัวนี้บ่ บักได้
บักหน่อยบักตรง
ใส่
ได้
บักตะนาน ไว้เป่าหัวกูดนะ โอ้
จะคอยเที่ย
แม่นว่าบ่แม่นมันละที เออแม่นอยู่บักนั่นนะ ไปได้ขามที่ เขาบ่ให้ขามบ่เขาบ่ให้ขามเด้ เขาโบกรถ เฮ้ย
เอาไป เบรกยาลูก
ไว้
คอยเที่ยมยก
อ๋อ
ไอ้โอ้ไอ้น้องมันบักอันนี้ก็ไปเฮ็ดกับข่อยกันนะ
เออว่าจะไงน้องมัน
อ๋อบัก เอ ย่างเอาได้มันย่างเอาได้
ก็อ้ายมัน ไปนำกัน โอ้โมมีรถเด้
เออมันย่างเอาแต่
Yeah, I'm right here standing.
เขาก็บ่เอาดาบไปได้
ใช่เขากำลังกินอยู่หั่นนะ We cannot bring the water.
Your shoes unzip. You want me to zip it for you?
107?
Oh, no, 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 no.
Oh, okay.
Oh, okay.
Someone's asking me.
Oh, okay.
อ่าก็ ใส่บ่
Thank you so much. No, no มันคือไทย Thank you, thank you.
<laughs>
Oh, okay.
ไทย
107, okay. All right.
โอเค let's go. เพิ่นสัญญาณให้ข้ามแล้วโอ้ยมาเอาน้ำเขาก็ไปนั่งกินอยู่หันก่อนเขาบ่ทันเข้าไปหรอก
จะปล่อยเขาค่ะ
Uno, you know where you going? You want to go now or just want to wait? Uno.
Okay, bye, baby.
Bye. See you soon, okay? Yeah.
Up to Pudge and take a left. All lanes are open, guys. All lanes are open.
Oh yeah, online so open. Woo. คันเฮาบ่ทันอยากเข้าก่อนเฮานั่งท่าก่อนบ่เบล You want to wait first before going?
อยู่หันละไปรอถ่ายหูถ่ายหอย
Let the water go in? Guess not, huh?
ไม่ก็ไปเอาเขาหรอก
นี่นะนี่นะอยู่พี่ไม่ยังไม่เอาเข้า
เอามาเอามาพี่เออกินกินไป
เขาบ่เอาเข้าวะ
เดี๋ยวเขาบอกเอาเขา แต่ก็รอเขาไป
แม่นไผวะ Stadium ของเบสบอลทามผสมนี่โอ้ status ของหมอนี่มันยังเอามาร์กบ่โอ้ statue ใหญ่เนาะโอ้ใหญ่คักมันทามผสม It's big. โอ้ยไปคนแห่เข้ามาเข้ารถวะ
เอารถได้เนาะ
ไปเข้ากับเข้าคนกำลังแห่เข้ามานี่เขาให้เอาน้ำเขาอยู่
เขาเรียกเที่ยวไปได้ดี
เขาเรียกคิวยังหัวฮะ
เป็นยางตัด
โอ้ Yeah. เข้ามาในเดี๋ยวทานผสมบ่ให้เอาน้ำบ่ให้เอาหลายแนวบ่ให้เอาสเต็กบ่ให้เอาหยังเข้ามาหยงใหญ่ฝ่ายเฮา You don't know where is the bed is supposed to be sit down at?
เพราะมันจริงๆเขาจะมีอยู่
อ๋อ นั่งไปหาบ่อนนั่งใกล้ๆเขาแน่โอ้มืดจิตเลยถามมาส้มพวกหิวเขาวก็หิวเขาวเรียบร้อย ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາໄດ້ ຄົນຫຼາຍຄັກທ່ານຜູ້ຊົມ. ຮະ ເฮ้ ເບວ ນີ້ລູກສາມີນະ. 116. ມີບ່ອນບໍ່ລະ? ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ມາມີ ມາຫຍັງເກາະ? ມັนมีບ່ອນບໍ່ລະ? ເຂົ້າມາລະ ຫາບ່ອນນັ່ງກ່ອນ. Who you looking for, Bill? She don't know. ຮະ? ຂ້ອຍເຫັນເຂົາຍ່າງໄປທາງພຸ້ນ. ອັນນີ້ເຫັນແລ້ວ ຢູ່ເສື້ອສີຟ້ານັ້ນ. ມັນມີຕັ່ງນັ່ງຢູ່ບໍ່ລະ? ມີຕັ່ງນັ່ງຢູ່ບໍ່? ແຖວເທິງໆ ລາວນີ້. ເອີ ໄປ. Someone on there? ໂອ້ ນີ້ເດ້ ເຂົາເສບໄວ້ຄືກັນບໍ່? ຮະ?
No, these are all saved, but I think on the other side. Yeah.
ໄປ.
You gotta go up and then back down.
We go back up.
And then down.
We go back up.
Yeah.
Mommy. No. ກັບຄືນອີກ ທ່ານຜູ້ຊົມ. Mommy, come in. ໄປ ມາມີຊອກຫາໝູ່ນັ່ງນຳກັນວ່າຊັ້ນ. ເຂົາບໍ່ ມັນບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງເດ້ ເຂົາຈອງໄວ້ເບິດແລ້ວ. ຂອງອາມບໍ່ບອກ ລາວຈອງໄວ້. ໄປລົງໄປ ມິສເຕີເບວ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໄດ້ຈະເຂົ້າໃຫ້ເອົາເມືອ.
ຮະ?
ກ້ອງແບບໃດເຂົາຈະໃຫ້
ຂາມັນ.
ອັນກ້ອງໃຫ້ເຂົາໄວ້ຂາ
ຂາມັນ ຂາມັນ
ເດ້ ເຂົາກໍອອກມາ
ຮອດ
ກ້ອງໃຫຍ່
ມັນຮອດ.
ມີສຽງເພງ ຍັງບໍ່ທັນຮອດ K ບໍ່ເດ້ K ເດ້ ເດ້ K ຮອດ K ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວນີ້.
K first name.
K first name. They go by orders. The last name is.
ຄັນມັນທັນ ຄັນມັນທັນໄປ
So the last name is R right now, right? Ask your sis, they say if they go in there. What seat number is that? ລຸ້ນເຂົາຊິຈົບ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຮະ? Yeah. They're not gonna be sit in the same.
No, they all sit.
ໂອ້ ເຂົາຄືມີເງິນຫຼາຍແທ້ຕອນນັ້ນນະ. ພີ່ນ້ອງຄົນລາວວ່າຄືມີເງິນຫຼາຍແທ້ ມີຊໍເງິນເຕັມມາຍະ. ເຂົາມີຊໍເງິນມາກໍຫຼາຍທາງນັ້ນນະ. ຄົນມາ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແນມເຫັນເງິນຄັບ. ໂອ້ ຮະ ລູກຫຼານຄົນລາວ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຮົານັ່ງເລີຍ. ບໍ່ມາ ເຂົາບລັອກໄປເບິດ. ເນີ້ຍກໍບໍ່ບລັອກໄປໃຫ້ກັນຕົວະ. ຂາກມັນ ທ່ານຜູ້ຊົມ ງານຈົບໂຮງຮຽນໄຮສະຄູນເດີ ແລ້ວກໍວັນໄວ້ໄດ້. ເຮົາຖ່າຍໄດ້ສະບາຍ. ໂອ້
ຂ້ອຍຫາມາເປັນແຂກວັນມັນເຊີນ ຂ້ອຍມາຈອງ
ເຮົາຢາກໄດ້ຕົວມີເງິນມາໄດ້ນັ້ນນະ. Who is that chick? ຮະ ແມ່ນໃຜນີ້? ຄືເດັກນ້ອຍໜ້າບ້ານເຮົາ.
ໂອ້ຍ ເຈັດສະມິນ.
ເຈັດສະມິນ ບໍ່ ເຈັດສະມິນຈົບແຮງລະ. ອັນນັ້ນ ແຄທເທີຣີນ. ເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ.
ໄອ້ເພັດກໍມາເດ້ ມາຈາກ ມາແກແລ້ວມານັ່ງ ໄອ້ເພັດກໍເປັນແຂກ ໄປຫາເຈົ້າພາບ ໄອ້ໄມ້ມາບໍ່ເປັນ ຂ້ອຍກໍເປັນແຂກ ມາຈອງຕັ່ງໃຫ້ເຈົ້າພາບ.
ໂອ້ ພໍດີແຫຼະ ນີ້ໄດ້ຕື່ມຈາກກັນ.
ເອີ ເອີ
ນັ່ງຖ້າ.
ໄອ້ເຮີມກໍວ່າຊິມາໄດ້ນະ.
I want a big phone.
ເຂົາສະຫຼຸດກັນນະ ລຸກຢືນຂຶ້ນ. ເອົາຂອງໄປ ໄປຍ່າງເບິ່ງເອົານະ. Betty.
Congratulations, students.
Thank you, Mr. Blair. It is with great pride and affirmation that I address the graduates of the class of 2025.
Sections 11 through 13 will exit in section 5. All guests are asked to meet their personal students at the
ເນາະ ບໍ່ ລາວບໍ່ໄດ້ຢູ່ນີ້ ຕະກີ້ລາວຢູ່ແຖວຕໍ່ໄປ.
Will the class of 2025 please
ເອີ.
Duly completed, class of 2025, you may now move your tassels.
ຂ້ອຍກໍຖ່າຍໄວ້ຢູ່.
Yeah, thank you.
ກຳລັງອອກມາທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງຄົນກຳລັງຈີມກັນຢູ່ຮະ. <laughs> ໃສ່ປະຕູນີ້ບໍ່? ເຂົາໃຫ້ຢູ່ນອກໝົດລະ ເບິດພາລະເຂົາເລີຍເດ້. ຈະຢາກເຕັ້ນສັກກະໂຍງຢູ່ນອກກໍໄດ້. ກຳລັງລຽນແຖວກັນອອກ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ມັນຍັງມາແຫຍ່ກັນທາງອອກ ມາອອກພ້ອມດຽວນະ ອອກທາງດຽວກັນເນາະ ບໍ່ວ່າແຕ່ເປີດທາງດຽວ. ຜູ້ທີ່ຈ່ອຍ ຜູ້ທີ່ຍ່າງຢູ່ໃນນີ້. ແໜບສ່ຳກັບຜູ້ບໍ່ຈ່ອຍຢູ່ຕິ. ຂຶ້ນມະນຸດຍ່າງຢູ່ກັນໄປເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຕູດໄປ ເປັນຄື້ນມະນຸດ ຄື້ນມະນຸດເລີຍໄໝ? ເຮົາໜ້າທີ່ອອກກ່ອນເຂົາ.
ແຍ່ກັນອອກກັນ. We go out a little bit, then looking for her. We need to go out a little bit. ໂອ້ ຊອກຫາກັນເຫັນຢູ່ວະນີ້. You need to tag her though.
That's impossible.
Mommy coming this way. ເຈົ້າຊິຍ່າງໄປຍ່າງນຳເຂົານະ. ເຮົາໄປ opposite way.
You been in church? You act like it.
ຮະ? Yeah, let's get out this way.
I gotta get the top. I can stand on something.
Nah, Baba, let's move out. Get out from the people a little bit. ເຮົາຈັ່ງໄປແທັກຫາລາວເລີຍເນາະ. ວ້າວ ຊ້ຳຊິອອກມາວິດ. ອໍ ທ່ານຜູ້ຊົມ.
But black people don't listen 'cause I told them they can't gather over here, so why would we go over there?
Tag to your sis.
Where are the shade? The shade!
Yeah. Tag it now. ຊອກຫາ.
She's all the way over there.
Well, we go over there then. Let's go over there. Let's go over there. ອອກມາແລ້ວບັດຊອກຫາລູກໄດ້ບາດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຊອກຫາກະຍາກພໍໃຊ້ໄດ້ ຄົນເປັນພັນມາຢູ່ບ່ອນດຽວເນາະ. Sylvie on that side. Make your right hand, mommy. Yeah, we need to go out on the, yeah. She's on the street now.
No, she's in here. She's in here.
ນະ ຕາມອ້າຍມັນ ມັນເຫັນຢູ່ບໍ່? ມັນເຫັນນ້ອງມັນຢູ່ບໍ່?
I already lost mom.
Mom's right here. ລາວຢູ່ນີ້ບໍ່? ໃສ່ແບດນີ້.
She's all the way over there.
Mommy ເຈົ້າຊິໄປບໍ່?
Pointing me to her.
Yeah.
Where's that? ຈະຊິມາ ຈະບໍ່ ຈະໄປຢືນຫຍັງຢູ່ຫັ້ນ? ຊອກຫາກັນນີ້ກໍລຳບາກ ບໍ່ໃສ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. We on the street now. She took the picture?
She said she's by the bridge.
Send the picture where you at.
Oh my God.
Let's see if we can find them. She need to take her pictures and send us where she at. By the tree here somewhere.
You got it right?
ເຈົ້າມານຳກົ້ນ ເຂົາເຈົ້າຊິມາ.
I got you, I got you.
ຄັນເຈົ້າບໍ່ມາ
Come on, let's go. They in the street.
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ມາ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນຂ້ອຍລະ ໄປຖ້າຢູ່ໃນລົດ. ເຈົ້າຊິເຫັນນ້ອງເຈົ້າຢູ່ບໍ່ລະ?
Lost mom.
No, she's right here.
All we gonna do is go back to the street, go on the street and walk back.
ຊອກຫາລູກກໍມີບັນຫາ ບໍ່ໃສ່ຄົນເປັນພັນສອງພັນເນາະ. ແຕ່ນັກຮຽນຊື່ໆກໍພັນ. ໂອ້ she's right here. Congratulations ປູປູ.
I think it's this one.
Congratulations.
I think this one's ours.
That's the one. Take a picture. Congratulations.
There's nothing in here.
Nothing.
Where did it? Where is it? Where is it at?
ມາ take a picture with your friend.
Where is it at? Where's Gustavo?
ເຫັນລະ ເຫັນລະ. It's okay.
Bro, hurry up and come find your sister, bro. At graduation, aren't you here?
It took me hours to write.
Okay.
Bro, turn around. Like, just turn your camera around. That's where I'm at.
Okay. I got it.
Huh?
ຖ່າຍຂ້ອຍກັບໂອໂນກ່ອນ. ຖ່າຍຂ້ອຍກັບໂອໂນ. ມາລູກສາວ ຖ່າຍຮູບຜູ້ ໂອເຄ.
ເອົາມາ ເອົາ certificate fake ມາ.
ມາໃຫ້ນ້ອງ ໃຫ້ພໍ່ ໃຫ້ພໍ່ ໂອເຄ ມັດກ່ອນ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ໂອເຄ.
ໄປຖ່າຍເນາະ take picture ນຳເນາະ.
ນະ You hold it, Mr. Bill, double. You got two of them now.
ມາ.
ເອົາລະ ຈົບລະ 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 12 ປີ. ໂອ້ ຂອງຂ້ອຍຫວາ?
Ahí voy, ahí voy, stay there.
ໂອ້ ຊອກຫາກັນກໍຍາກ ກໍໃສ່ເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ລະ ການຈົບໂຮງຮຽນຢູ່ໃນອາເມລິກາກໍແບບນີ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຈົບອຸດົມການສຶກສາຮຽບຮ້ອຍ ມີແຕ່ລໍຖ້າຈະໄປຮຽນວິຊາອາຊີບ ແລ້ວແຕ່ໃຜຊິໄປບາດນີ້ ໂຮງຮຽນມັກໂຮງຮຽນໃດໄປບາດນີ້. Okay, they're still looking for their friends. You know, we're gonna go somewhere. ພາກັນຍ່າງອອກມາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍມາເຈີອ້າຍໃຫຍ່ເຮົາ ອ້າຍເກົາກວນນັ້ນນະ ອ້າຍເກົາກວນມັນກໍແຂງແຮງຂຶ້ນຄືເກົ່າແຫຼະ ວ່າຊັ້ນ ເກົາກວນ come back. ເພິ່ນກໍມາຈົບ high school ຄືກັນໄດ໋ນີ້ນະ ເພິ່ນກໍມາເອົາໃບປະກາດຄືກັນນີ້ນະ. ອູ້ be careful. ຮະ ເຈົ້າໄໝ ສະບາຍດີອ້າຍເກົາກວນ ດີໃຈນຳລູກນຳຫຼານບໍ່ມານີ້ນະ? ດີໃຈຫວາ? ອໍ ຈົບຮ່ຳຈົບຮຽນເນາະ ໃນຂັ້ນໜຶ່ງ ຈົບຢູ່ໃນຂັ້ນໜຶ່ງ.
ຂັ້ນສອງອີກ.
ຍັງໄປອີກ ຍັງອີກ 4 ປີກໍໂອເຄ. ອູໂນ ໂອ້ ລາວຈະນຳໝູ່ລາວຢູ່. Let's go in the car. You want to wait here? Want to wait here or we go in the car? You let them know? Yeah. Okay.
ທະຫານນ້ອຍ.
ທະຫານນ້ອຍເພິ່ນ.
ນີ້ເປັນທະຫານນ້ອຍ.
Hello.
<laughs>
I'm famous now.
ຖ້າແມ່ນລູກ.
ມາແລ້ວນະ ຊິໄປຖ່າຍຢູ່ໃນເຮືອນເຈົ້າພຸ້ນບັດນີ້.